นักธุรกิจคนหนึ่ง ซึ่ง ใช้กลยุทธ์ หลอกลวง เล่ห์เหลี่ยมกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ทักษิณ มีแผนมีความคิดที่จะล้มล้างพลเอกประยุทธ์อยู่ตลอดเวลา โน่นเลยครับตั้งแต่ปี 64 เป็นต้นมาผมก็เปิดโปงเปิดเผยให้เห็นว่ามีการต่อสู้ทำอะไรกันอย่างไรและภายใต้แผนทั้งหมดจะมีนายทุนคนสำคัญคนหนึ่งนะครับอยู่ในแผนนี้นะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ผม นำเสนอข่าวไป ในสายวันอาทิตย์นะครับ ก็มีไลน์จากใช้คำว่าลูกน้องผมก็อยู่กันมา 20-30 ปีแล้วเนี่ยครับ ไลน์มาถึงผม มาถามผมว่า ทำไมพี่ไปด่าเขาอย่างนั้น ไปว่าเขาอย่างนั้น นะ พี่ไม่นึกถึง ชีวิตพนักงาน300 คนเลย และสาระสำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ขอให้ผมหยุดจัดรายการได้ไหม โอ้โห หรือไม่ ก็มานั่งพูดคุยกันประชุมกัน คำตอบของผมเลยครับท่านผู้ชมคิดว่าผมตอบว่าไง ผมบอกว่า เด็ด <laughs> กูไม่เคยสัญญาอะไรกับมึงนะ ระหว่าง นายทุนคนนั้น กับพนักงาน300 คน เกี่ยวพันกันอย่างไร นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผมก็ ความรู้สึกความในใจของผมตอนนั้นนะครับ พนักงาน300 คนที่อยู่ที่ท็อปนิวผมก็เป็นห่วงเป็นใย แต่ความรู้สึกในการห่วงใยคนไทย นะครับ60 กว่าล้านคนทั้งประเทศ ที่ถูกระบอบทักษิณทำลายล้างและโดยเฉพาะนายทุนคนดังกล่าวเนี่ยครับซึ่งได้สัมปทานจากรัฐก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมากมายมหาศาล ผมทำใจไม่ได้ เหตุผลอะไร ที่ลูกน้องผมที่อยู่กันมา 20-30 ปีเนี่ยครับ กล้าโทรมาผมอย่างนั้น ก็เพราะ ในแผนงานของฝ่ายบริหารเมื่อมีการประชุมกันที่ผ่านมานะครับ บริษัทจะมีรายได้ จากบริษัทของนายทุนคนนั้น และเครือข่ายหลายสิบล้านบาท เป็นหลายสิบล้านบาทที่ทำให้ท็อปนิวอยู่รอดได้ ท่านผู้ชมครับ ผมไม่เห็นด้วยกับนโยบาย ผมต้องการเร่งเพิ่มทุน ผมต้องการขายหุ้นกู้ นะครับ เร่งการขายของเร่งรายได้ที่มาจาก โซเชียลมีเดียให้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าน้ำหนักของที่ประชุม ค่อนข้างจะไม่มาทาง นะครับ ผมจะบอกฝ่ายบริหารว่า ผมจะลาออกจาก Top News ผมบอกล่วงหน้ามาก่อนเลยครับท่านผู้ชม ว่าถ้าไม่ลาออก สิ้นเดือนธันวาคมสิ้นปีธันวาคม 2566 ก็อาจจะออกเดือน กุมภาพันธ์ 2567 เหตุผล เพราะผมต้อง เดินทางไปจีนตามรอยสามก๊กซึ่งผมได้ออกโฆษณาไปแล้ว นะครับเชิญชวน ท่านผู้ชมที่สนับสนุน Top News ไป นะครับ แม้จะมีความรู้สึกอะไรภายในก็ ต้องไปนะครับและสำหรับท่านที่ ไปจีน นะครับ วันที่ผมพูด ผมก็พูดแบบเดียวกันกับที่ผมพูดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 11นั่นเอง นะครับท่านผู้ชมครับ แผนการลาออกของผมเนี่ยนะครับ ผู้บริหารรู้ดี ลูกผมรู้ นะครับ ครอบครัวผมรู้ผู้ใกล้ชิดผมรู้ ผมได้บอก ถึงความในใจ ในเรื่อง ที่จะลา